สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ จะพามา ชมนะคะบ้านโครงการ Fullrich Asset เฟสหกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน H สิบห้า นะคะ โครงการกำลังเตรียมนะคะ ส่งมอบบ้านให้กับคุณลูกค้านะคะ วันนี้โครงการเข้าเก็บงานทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมก่อนนะคะว่าตอนนี้ บ้านเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ในโซนของด้านหน้านะคะก็ เก็บสีนะคะ ตรวจความเรียบร้อยนะคะ ให้เป็นงานดีเฟกต์ให้ทุกอย่างก่อนที่เราจะให้คุณลูกค้านะคะมามาตรวจบ้านก่อนนะคะ เก็บความเรียบร้อยนะคะ มีการตรวจงานโดยผู้เชี่ยวชาญในทีมของเราเองนะคะ ตรวจงานนะคะ แล้วก็ช่างของเราก็พร้อมที่จะเก็บ เก็บให้เลยนะคะ ตรวจเช็คมีทีมแม่บ้านนะคะ คอยดูแลให้เรียบร้อย ก่อนที่บ้านนะคะจะถึงมือของคุณลูกค้านะคะ โครงการเรานะคะมีการตรวจรายละเอียดนะคะ ให้ให้คุณลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ ตรวจให้พร้อมเลยนะคะ มั่นใจในฝีมือเราได้ ทำความสะอาดทุกจุดนะคะ เก็บความเรียบร้อยให้ได้เลยนะคะ เทสระบบน้ำ ระบบไฟนะคะ พื้นกระเบื้องนะคะ ติดอุปกรณ์นะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำลายใหม่ที่เรา ปรับปรุงพัฒนาขึ้นมานะคะ ก็ห้องน้ำลายนี้นะคะ เป็นเป็นสินค้าใหม่นะคะ ทำให้ห้องเนี่ยดูใหญ่นะคะ ดูใหญ่แล้วก็ดู สวยมากๆเลยนะคะ
ต่อ นะ มันจะเป็นสีรองพื้น
ตอนนี้ทีมช่างนะคะกำลังไล่เก็บรายละเอียดนะคะ ทุกจุด ทุกจุดให้คุณลูกค้าเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ ก็หลังนี้นะคะส่งมอบอาทิตย์หน้านะคะ ประมาณวันวัน จันทร์อังคารนี้นะคะ ก็ส่งมอบได้แล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจบ้านโครงการ Fullrich Asset เฟสหกนะคะ เรามีทั้งแบบสองห้องนอนนะคะ แล้วก็สามห้องนอนนะคะ ยังมีว่างนะคะ หลายหลังนะคะ สนใจนัดชม บ้านตัวอย่างได้นะคะ วันนี้โครงการพาชม การเก็บงานดีเฟกก่อนส่งมอบบ้านให้คุณลูกค้านะคะ ให้ดูทุกขั้นตอนจริงๆค่ะ เข้ามาชมได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด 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 ได้นะคะ หรือว่าเข้ามา walk in เข้ามาที่สำนักงานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ